เจ๊เดี๋ยว เราก็มาเทเลยครับ อู้ เดินเข้ามาทางนี้ ชิมหน่อยแต่ว่าร้อนนะเป่าก่อนนะลูกนะ อ่ะ เอามือจับ เป่าก่อน เนี่ย
หวานอร่อยอ่ะ
ใช่อ่ะ ทีนี้ลองกินกับเนื้อไก่ แบบนี้ งำ
สุดยอด
ใช่ไหม
เฮ้ย แล้วกินกะทิอ่ะ
ก็ใส่กะทิเข้าไปก็ใช่แล้วไง
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวกินข้าวกัน เลิศ สวัสดีค่ะ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็ต้อง easy เหมือนเดิมแหละฮะหายไปสองอาทิตย์นี้ไม่ใช่อะไรครับ ทำเรื่องทำราวเยอะแยะนะครับไปศาลบ้างไปอันนู่นอันนี้บ้างนะครับดังนั้นก็หายไปสองวีคไม่เป็นไรแต่ว่ามาเมื่อไหร่ก็ มีเมนูที่ประหลาดประหลาดแล้วก็กินได้อร่อยด้วยนะครับมาฝากกันวันนี้จะเป็นเมนูเกี่ยวกับเรื่องของการหลนนะ หลายๆคนคงรู้จักแล้วว่า ปลาร้าหลนนะครับปูหลนนะครับเต้าเจี้ยวหลนอะไรอย่างนี้ซึ่งบางคนบอกว่าเฮ้ยเต้าเจี้ยวเนี่ยเวลาซื้อมามันก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนอกจากผัดผัดผัดแล้วก็มาหลนหลนหลน มันมีซอสอยู่ตัวหนึ่งของน้องพรนะครับซึ่งเป็น นำเหนออีกแล้วนะครับใช้แทนกันได้แล้วก็มีกลิ่นหอมแปลกๆด้วยวันนี้จะมาลองทำ น้ำจิ้มข้าวมันไก่หลนจ้า โอเค ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าเรามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับเรามี ใช้หมูก็ได้นะใช้ไก่ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็มีนี่คือน้ำกะทินะครับน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ นี่ แล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามทั้งหมดของน้องพร เราก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ ใส่เกลือนิดหน่อย เราจะเริ่มปรุงรสด้วย ใส่น้ำมะขามลงไปหน่อยหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ โอ้ยจะหมดแล้ว อ่ะ น้ำมะขามหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อย่าใส่เยอะนะของน้องพรรสเข้มข้นนะครับ แล้วก็ น้ำจิ้ม ข้าวมันไก่นะครับหนึ่ง สอง สาม สาม สามช้อนโต๊ะสำหรับ กะทิประมาณสัก สามร้อยมิลลิลิตร น้ำตาลนะครับตาลปี๊บ ประมาณหนึ่ง หนึ่งก้อน หนึ่งก้อนนิ้วโป้งประมาณนี้ นะได้สีแล้ว คนอย่าให้มันจับก้อนนะครับแล้วก็กะทิที่เราใช้อ่ะอย่าเพิ่งให้มันไฟแรงนะครับใช้ไฟอ่อนๆเนาะใช้ไฟอ่อนๆ เพราะการใช้ไฟอ่อนๆมันจะไม่ไหม้นะแต่ว่าถ้าใช้ไฟแรงเกินไปมันจะไหม้ติดกระทะนะครับ สิ่งที่จะทำก็คือใส่หอมลงไปก่อนเลย หอมกับพริกเนี่ยใส่ลงไปก่อน พริกหยวกนะครับ เพราะว่าให้ผักเขา ละลายน้ำผักลงมาก่อนนะ ให้เขาคลายแบบโดนความร้อนแล้วก็คลายน้ำผักลงมาก่อน ทีนี้ เนื้อสัตว์ที่เราจะใส่นะครับ ในขณะที่ผักลงไปได้สักแป๊บนึงอ่ะเราก็เอาเนื้อสัตว์ใส่ลงไปนะ พยายามแตกให้เนื้อมันกระจายกระจายนะครับแต่อย่าเพิ่งคนนะครับ รอให้มันเกิดความ ให้เนื้อสัตว์มันออกสีขาวๆขุ่นๆก่อนแล้วค่อยคนนะ ตอนนี้แค่จิ้ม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 เฉย ให้ความร้อนมันไปทั่วๆเพราะถ้าคนปุ๊บมันจะเกิดความคาวนะครับเลือดของเนื้อสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่เนื้อหมูอะไรก็แล้วแต่ มันก็ยังมีเลือดติดๆอยู่ใช่ไหม ใส่ลงไปเยอะแล้วใส่ลงไปแล้วคนเลยเนี่ยครับเหม็นคาวครับ เคยเห็นไหมครับครอบครัวบางครอบครัวเวลาทำอาหารแล้วจะเหม็นคาว เนื่องจากเขาไม่ได้รู้ว่าจริงๆเนื้อสัตว์ต้องรอให้ ให้น้ำเลือดมันจับก้อนก่อนนะแล้วค่อยคนอ่าเอานี้เอานี้ลงไป เพิ่มรสชาติและความสวยงามทางสายตาด้วยนะครับ แอบคนได้แล้วเห็นไหมเนื้อสีขาวแล้วเห็นไหมเนื้อไก่สีขาวแล้ว พอเนื้อไก่สีขาวแบบนี้ปุ๊บนี่คือหมายความว่าคนได้แล้วครับ ทีนี้เราจะทิ้งไว้นะครับ ให้ดูสี ให้ดูของสีของมะเขือไอ้พริก พริกพริกหนุ่มนะครับ ถ้ายังออกสีข้นๆอยู่เนี่ยสีขุ่นๆนะครับเป็นเขียวขุ่นๆเนี่ยยังใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเริ่มเป็นสีใสๆแล้วเนี่ยแสดงว่าโอเคแล้วโอเคทิ้งไว้ก่อนนะครับไฟไฟขนาดกลางไปเชิงอ่อนนะ กลางไปถึงอ่อนโอเค เดี๋ยวรอตอนจบครับเย้ เสร็จเดี๋ยว เราก็มาเทเลยครับ อู้ เทก็จะก็จะเลอะนะฮะ ทัพพีเทอร์ทัพพีเทอร์ สุกแล้วนะครับ ผักนี่กำลังกรุบๆหน่อยๆแล้วก็เนื้อไก่สุกเป็นใช้ได้ไม่ดิบใช้ได้ เลอะเลิศ จะให้ทาเนียมาชิม มาแล้วมาทาเนียมาชิม เดินเข้ามาทางนี้ ชิมหน่อยแต่ว่าร้อนนะเป่าก่อนนะลูกนะ
นะ
อ่ะ เอามือจับ เป่าก่อน เนี่ย
หวานอร่อยอ่ะ
ใช่อ่ะ ทีนี้ลองกินกับเนื้อไก่ แบบนี้ งำ
สุดยอด
ใช่ไหม เหมือนได้กินน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มข้าวมันไก่ไหม
เหมือนมาก ได้กินกะทิด้วยอ่ะ
เหมือนมากก็เพราะว่ามันทำมาจากน้ำจิ้มข้าวมันไก่ไงแล้ว
แล้วกินกะทิอ่ะ
ก็ใส่กะทิเข้าไปก็ใช่แล้วไง
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวกินข้าวกัน เลิศไปเดี๋ยวกินข้าวกันไปตักข้าวเดี๋ยว
อร่อยอ่ะ
เป็นยังไงบ้างครับมันช่างง่ายแสนง่ายนะไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะครับมีจริงๆแล้วก็คือทุกอย่างทำจากที่ ที่เราซื้อมาเก็บไว้เป็นระยะเวลานานๆได้กะทิเนี่ยเป็นกะทิผงนะครับแล้วก็ผสมน้ำเอาในสัดส่วนที่หนึ่งเท่าตัวหรือจะเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งก็ได้แล้วก็ ใช้เนื้อสัตว์นิดหน่อยครับ แล้วผักที่มีก็ไม่ต้องเยอะครับแค่มีหัวหอมจะเป็นหอมแดงก็ได้หรือจะเป็นหอมใหญ่ก็ได้นะครับแล้วก็พริกหนุ่มแล้วก็พริกปรุงรสแต่จริงๆแล้วพอเราใส่ไอ้เจ้าน้ำจิ้ม ข้าวมันไก่เนี่ยฮะ มันจะมีรสมีกลิ่นเต้าเจี้ยวอยู่แล้วแล้วมีเผ็ดเผ็ดปลายลิ้นอยู่แล้วด้วยมีความหวานอยู่แล้วด้วยนะฮะ แล้วแต่ปรุงรสได้เลยแต่บอกเลยว่ามื้อง่ายๆเช่นนี้ก็อร่อยได้เพียงแค่มี น้ำจิ้มข้าวมันไก่ของน้องพรไว้ในครัวนะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยต้องมีเลยครับ มะขามเข้มข้นมากๆใช้นิดหน่อยถือได้ว่าประหยัดมากเราจ่ายเงินไปนี่เราใช้ได้จำนวนเยอะดีกว่าเราจ่ายเงินรู้สึกว่าจ่ายเงินถูกแต่เราก็ใช้ได้แป๊บเดียวเหมือนกันอันนี้ซื้อมาหนึ่งขวดนะใช้ได้เป็นเดือนๆเลยนะครับ ใส่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นอยู่หมัดเลยทีเดียวขอบคุณมากที่แวะเวียนมาชมหายไปบ้างอย่าว่ากันแต่ค่อยๆมากันทุกอาทิตย์หรือไม่ก็กดกระดิ่งเอาไว้เวลาที่อัปโหลดไว้เนี่ยคุณก็จะได้รู้ว่าเรามาเร็ว ขอบคุณมากนะ ติดตามชมแล้วก็ไปดูลิงก์กันข้างล่างนะครับ ว่าในเว็บไซต์ของน้องพรมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง อย่าว่าเราเลยนะ เพราะเราอยู่ในการทำงานเพื่อจะได้เงินมาดูแลชีวิตนะครับ เป็นพนักงานเป็นหน่วยส่งเสริมการขาย ดังนั้นต้องบอกว่าอะไรอร่อย อะไรอะไรที่มีอะไรอยู่ตรงไหน มีน้องพรอยู่ตรงไหน ก็นี่ที่ลิงก์นี่เลย ไปดู ไปดู วันนี้ข้อมูลข้างใต้นี่ น่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับตัวเต้าเจี้ยวนะฮะว่าเขามายังไงเขาไปยังไง โอเคนะ พระเจ้าอวยพรครับ make it easy easy จริงๆนะ ขอบคุณครับ